ในส่วนของการเจาะลึก นะในเนยยปฏิปทา ใน ช่วงนี้ นะอยากจะให้พวกเราแบ่ง ความเข้าใจเป็นสองภาค หรือมุมมอง ภาคที่หนึ่งก็คือเรื่องของทฤษฎี เรื่องของความรู้ของจิตหรือผู้รู้อารมณ์หรือเรียกว่า อารัมมณิกะภาวนากรรมฐานการฝึกอบรมจิตตภาวนา เพื่อ สัมมาทิฏฐิ ส่วนอีกภาคหนึ่งก็คือภาคปฏิบัติ นะเป็นเรื่องของการที่เอาจิตที่อบรมแล้ว ละมลทินเบื้องต้นของกุศลธรรมแล้ว มลทินคือความ เนิ่นช้า ตัณหาทิฏฐิมานะนะพอเราละได้แล้วด้วยเบื้องต้นก็คือสัมมาทิฏฐิมีความเห็นที่ตรง มีศีลอันบริสุทธิ์ ดังนั้นการภาคปฏิบัติจึงเป็นเรื่องของสมถะ และวิปัสสนาที่ ไม่มีมลทินหรือเครื่องเนิ่นช้า จึงทำให้ไม่ว่า เราจะเป็นผู้ปฏิบัติตามลำดับ แต่ก็ไม่ช้า ไม่ช้าเพราะว่าความช้าอยู่ที่ ผู้รู้อารมณ์หรือจิต ถ้าเป็นผู้หลงไปในอารมณ์เนี่ยต่อให้เราจะเอาลำดับจะเอาอะไรที่เร็วแค่ไหนก็ตามแต่ หรือลึกแค่ไหนก็ตามแต่ แต่ไม่สามารถพ้นทุกข์ได้ด้วยการ ยึดถือหรือเรียกว่าอุปาทานนะก็คือตัณหาและ ทิฏฐิ วันนี้ก็ ให้แบ่งเป็นสองช่วงนะคำถามที่เราจะให้ ได้ทั้งทฤษฎีและภาคปฏิบัติ ปฏิบัติก็คือเรื่องของสมถะและวิปัสสนาซึ่ง เนยยปฏิปทาก็เป็นไปกับ อานาปานสติในเรื่องของสมถะ และในเรื่องของวิปัสสนาคือเราจะใช้ อิริยาบถใหญ่4และ อิริยาบถย่อย7หมวด22ประเภท นะโดยอาศัยบาทของอานาปานสติคือสมถะอันนี้คือภาคปฏิบัติ ส่วนภาคทฤษฎี เจาะลึกเรื่องของ หมวด4ของเนยยปฏิปทาคือเรื่องของ ลักขณาทิจตุกะ นะทวนนิดเดียวก่อนจะไปเรื่องของคำถามหนึ่ง อะไรเนยยปฏิปทามีอะไรเป็นลักษณะ ลำดับ3สิกขา3ฐานะ3คือคุณโทษและการสลัดออก ตามวัตถุนะและมิตร3มิตร3ก็คือการคบหากัลยาณมิตร เสวโตก็คือการเสพคบพัชโตคือการ ว่าง่ายหรือจงรักภักดีปยิรูปาสโตก็คือการโคชชิ่งหรือการวางแผนหรือการชี้โทษหรือการ ให้อาวุธของเราเพื่อไปทรยศ พื้นที่ ในจิตในใจของเราเองนะแบ่งเป็นสองส่วน สองพื้นที่ก็คือพื้นที่ของบัณฑิตและพื้นที่ของพาล ถามว่าตอนนี้พื้นที่ใครเยอะกว่า พาล รู้สึกไม่ปลื้มเลยนะว่าบอกว่าพาลเยอะนะ ให้เชื่ออาตมาว่าถ้าบัณฑิตเยอะป่านนี้เราไม่มานั่งแบบนี้ เราไปนานแล้วนะเหมือนกับ พระเถระหรือพระอริยบุคคลที่ท่านเดินตามบัณฑิตเสพคบบัณฑิตจึงทำให้ท่านคิดแบบบัณฑิต พอคิดแบบบัณฑิตก็จะขัดกันเองข้างใน เพราะเวลาที่เราคิดแบบพาลนี่คือสุขเป็นสาระ ถ้าคิดแบบบัณฑิตก็คือ ออกจากความสุข ไม่ง่าย ไม่ง่ายจึงทำให้ถ้าจะออกจากกามสุขต้องมีเนกขมสุข อะไรเป็นหน้าที่ของเนยยปฏิปทา หนทางที่จะทำให้เราเข้าถึงความเป็นพระโสดาบันหรือปิดประตูอบายหน้าที่โดยตรงก็คือ ใครจำได้ ท่านบุตรว่าไงจำได้ไหม สมาทานก็เป็นส่วนของลักษณะ เนยยปฏิปทามีการสมาทานในอธิศีลอธิจิตตะและอธิปัญญาอย่างแรงกล้า และต้องรู้จัก เบื้องต้น ของศีลจิตและปัญญา และรู้อธิและรู้ที่สุด ดังนั้นจึงทำให้ตรงนี้เป็นลักษณะที่เราจะต้องถามกันให้ลึก และคอร์สที่ละเอียดนะเราจะพูดถึงเรื่องพวกนี้ทั้งหมดทั้งองค์ความรู้ก็คือ องค์ความรู้วิธีการและ องค์ความรู้หลักการและวิธีการนะ30 วันนะเราไปคุยกันอีกครั้งหนึ่งตอนนี้เอาตอนนี้ก่อนว่า หน้าที่วันก่อนบอกไปเนี่ยมัน ยังไม่ครอบคลุมมากแต่จริงๆที่บอกว่าคือการฝึก ผู้รู้อารมณ์เป็นหน้าที่โดยตรง เพราะว่าเนยยปฏิปทาช้าที่จิต ช้าที่คนไปกำหนดขันธ์ห้า การจะกำหนดขันธ์ห้าจะใช้ องค์ความรู้ที่มีอยู่ก็เรียกว่าปริญญาสามเนี่ย เราจะศึกษาญาณ 16เราจะศึกษาสมถะอย่างไรก็ตามแต่ เราได้เพียงแต่ธรรมสัญญา แต่เราไม่สามารถที่จะเข้าถึงเฉพาะ หรือสภาพธรรมตามความเป็นจริงที่พ้นจากสักกายทิฏฐิหรือสมมติบัญญัติ ได้ยากถ้าจิตของเราไม่เป็นไปกับ กุศลธรรมที่ไม่มีมลทิน คือไม่เอาตัวเราเข้าไปปฏิบัติคือตัณหาทิฏฐิมานะซึ่งเราไม่รู้ดังนั้นจึงทำให้หน้าที่โดยตรงก็คือเราจะต้องฝึก อบรมจิตหรือ กำจัดเสียช่วยกันจำนะ หน้าที่ของเนยยปฏิปทาคือกำจัดเสียซึ่ง มลทิน ของการปฏิบัติ หมายความว่าเบื้องต้นของการปฏิบัติต้องชำระมลทินของกุศลธรรม คือเราเกี่ยวข้องกับกุศลธรรมด้วยจิตที่มีมลทินนั่นคือมีความต้องการไม่ได้ ถึงแม้ว่าอารมณ์หรือสิ่งที่เราเข้าไปทำจะเป็นกุศลเกี่ยวข้องกับกุศลแต่จิตไม่ใช่กุศล เป็นไปได้ไหม เป็นไปได้ดังนั้นธรรมะละเอียดจึงทำให้เราเห็นตัวเองมากขึ้นไม่หลงว่าเรามีศรัทธาไม่หลงว่าเราเป็นคนมีศีลทั้งวัน ไม่หลงว่าเราภาวนา เพราะเราเอาอารมณ์ ที่จิตเข้าไปปรุงแต่งเป็นตัววัดไม่ได้ในการปฏิบัติ นะจึงทำให้เนยยปฏิปทาจำเป็นจะต้อง รู้จักอ่านตัวเองให้ออกว่าขณะนี้มีมลทินไหม สิ่งที่อยากจะให้เรารู้เลยว่า สิ่งที่เป็นมลทิน นะ มลทินของการปฏิบัติแสดงว่าเราเอามลทินไปปฏิบัติได้ไหม เอามลทินไปปฏิบัติได้ไหมพระองค์บอกว่ามลทินคือปปัญจธรรมเครื่องเนิ่นช้าคือตัณหาทิฏฐิมานะ เราเอาตัณหาทิฏฐิมานะไปปฏิบัติ ได้ด้วย สักกายทิฏฐิคือความเห็นของเรา แต่เราไม่เอาโทสะไปใช่ไหม มีใครเอาความไม่สบายใจไปปฏิบัติรู้ได้เลยไหม ถ้ารู้ได้เนี่ยไม่เรียกว่ามลทินหรอก เรียกว่าทองเก๊ รู้เลยว่าไม่ใช่ สิ่งที่จะเอาไปปฏิบัติ ความฟุ้งซ่าน ปฏิบัติได้ไหม ความลังเลสงสัย ไม่ได้แต่ตัณหาทิฏฐิมานะเหมือนจะได้ จึงเป็นมลทินที่อยู่ในทอง ซึ่งทองในที่นี้คือหมายความว่าขันธ์ห้ามีอยู่จริง แต่การที่เราเอาผู้หลงหรือความต้องการไปเกี่ยวข้องกับขันธ์ห้าเราจะเข้าไม่ถึงขันธ์ห้าจริงๆ เป็นเพียงความคิดในการปฏิบัตินะคราวนี้ เรารู้แล้วว่ากิจหน้าที่ก็คือการ ชำระมลทินในการปฏิบัติก็คือการฝึกจิตนั่นเองให้พ้นจากเครื่องเนิ่นช้านะอาการปรากฏก็คือ ใครจำได้อาการปรากฏ ผล เวลาที่เราปฏิบัติคือสัมมาทิฏฐิที่เป็นไปกับโลกิยะสัมมาทิฏฐิและ โลกุตตะสัมมาทิฏฐิและโลกิยะสัมมาทิฏฐิยังต้องแยกเป็นอริยสัจแห่งจิต หรือสัจจญาณแห่งจิตกับสัจจญาณแห่งอารมณ์ หมายความว่าอริยสัจเนี่ย ที่บอกว่าโดยย่ออุปทานขันธ์ห้าเป็น ทุกข์นั่นคือสภาวะ ของทุกขสัจจะโดยสภาวะของอารมณ์ แต่จิตนั่นแหละจะต้องมีอริยสัจก่อน ถึงจะเข้าไปกำหนดรู้อุปาทานขันธ์ห้าได้ นี่คือความต่างกันของบุคคล ที่เราไม่สามารถที่จะเข้าถึงอุปาทานขันธ์ห้าได้ด้วยการฟัง เหมือนบัวเหลาที่สองแต่ของเราคือจะต้องเข้าถึงอริยสัจแห่งจิตก่อน แล้วเอาจิตที่มีอริยสัจไปกำหนด หรือทำความรู้ตามทวารผ่าน อินทรีย์สังวรให้จำไว้เลยว่า ถ้าเราไม่รู้จักอินทรีย์สังวร ที่อุปมาเหมือนกับคลองส่งน้ำดี ไปให้สติปัฏฐาน เราจะไม่สามารถเข้าถึงสติปัฏฐานได้เพราะนอกศาสนาไม่มีอินทรีย์สังวร นั้นจึงทำให้ตรงนี้แหละเป็นสิ่งที่เราจะต้องเข้าใจเรื่องของ องค์ความรู้ของจิต ก็คือจิตที่ มีศีลอันบริสุทธิ์ดีแล้ว และมีความเห็นที่ตรงแล้ว ถึงจะไปกำหนดอินทรีย์สังวรได้ตรงสภาวะ โดยที่ไม่ต้องมาคิด กับเรื่องอารมณ์ที่รับเข้ามาสติหยุดหยุดอะไรเอ่ย หยุดความเพ่งเล็งหรือการให้ค่ากับอารมณ์ที่ดี หรือหยุดความขัดเคืองกับอารมณ์ที่ดี แล้วก็ไม่ถือโดยนิมิตและอนุพยัญชนะแล้ว ทำความรู้อยู่กับบัญญัตินั่นแหละ ที่ใกล้กับสภาวะขันธ์ห้า อาศัยสมาธิที่ค่อยๆเกิดขึ้นทีละขณะ ถึงแม้ว่าคำว่าคณิกะสมาธิไม่มีในพระบาลี แต่ขอให้เราเชื่อเรื่องของอรรถกถาที่ท่าน มีเป็นพระอรหันต์ตั้ง500รูป มีอภิญญา6และปฏิสัมภิทา4นะมีคนบอกอาตมาว่าอย่าพูดเลยคณิกะอุปจาระอัปปนามันไม่มีให้พูดแค่ ลักขณูปนิชฌานและอารัมปณูปนิชฌาน ถามว่าเราจะทำอะไรได้กับพวกนี้ ดังนั้นจึงทำให้การ อนุเคราะห์ของอรรถกถาที่เรียกว่านิเทศหรือสิ่งที่ขยายออกมาเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นแต่เราเองต้องการมากกว่านั้นอีก เพราะเราอ่านหรือเราขยายคำศัพท์ พระบาลีที่พระองค์แสดง ด้วยอรรถกถาแล้วเรายังเอาเนื้อความ เอาสภาวะออกมายังไม่ได้ให้เชื่ออาตมาว่ายังไม่ได้ ดังนั้นจึงทำให้การบอกการแสดง การบัญญัติแต่งตั้ง เปิดเผยจำแนกและกระทำให้ตื้นซึ่ง ธรรมะเหล่านั้นทั้งบาลีและอรรถกถาโดยย่อหรือโดย พิสดารอีกครั้งหนึ่งโดยที่ไม่ขัดกับมหาประเทศ เป็นสิ่งที่อาตมาจะฝากเอาไว้ว่าขอให้ พวกเราหมั่นตรวจสอบกับสิ่งที่อาตมาได้แสดงไปว่า ขัดกับ ธรรมะนะหรือว่าขัดกับเหตุแห่งการกำจัดกิเลสมีราคะเป็นต้นไหมหรือพูดอะไรที่ไม่สามารถตรวจสอบในพระสูตรได้เป็นต้นนะอ่ะ คราวนี้ <coughs> ส่วน เหตุใกล้คืออะไรเอ่ย เหตุใกล้มี4อย่าง ถ้าเราได้ศึกษาในอุคติตัญญูสูตรเนยยะบุคคลหนึ่งจะต้องมี สุตตะการฟังมากสอง มีปริปุจฉาคำว่าปริปุจฉาคือคำทำบาลีหรือทำเนื้อความให้แจ้ง ให้พิสดารให้ลึกขึ้นเพื่อให้เราเข้าถึงเนื้อความในนั้นปริปุจฉารวมถึง การถามด้วยแต่ปริปุจฉาไม่ใช่ปุจฉา ปริปุจฉาเป็นการขยายหรือเรียกว่านิเทศก็ได้ นะดังนั้นคือพวกเราจะต้องฟังแล้วต้องฟังการขยาย แล้วก็ต้อง ขยายให้ลึกไปเรื่อยๆตามภูมิของความรู้ของเราภูมิของศักยภาพของพวกเรา นะอันที่สามคืออะไรเอ่ย โยนิโสมนสิการดังนั้นบุคคลที่ฟังมาก ปริปุจฉามากหรือฟังการขยายมาก จะโยนิโสมนสิการได้เอง เมื่อรับอารมณ์โดยความเป็นสัตว์บุคคล เราสามารถจะออกจากมายาแห่งอารมณ์ได้ในการปรุงแต่งของจิตเรา โดยเอาความเป็นจริงเข้าไปพิจารณาใหม่ อย่าพิจารณาตาม มลทินหรือว่าผู้มีอิทธิพลข้างในเขาจะ ปรุงแต่งให้เราคิดไปตามเขา นะตอนนี้เราจะคิดใหม่โยนิโสมนสิการนั่นคือการพิจารณาเพื่อให้จิตเป็นไปกับ กุศลหรือคำสอน นะมีทั้ง ไม่ประกอบด้วยปัญญาก็เรียกโยนิโสมนสิการหรือประกอบด้วยปัญญาก็เรียกว่าโยนิโสมนสิการเมื่อกุศลเกิดขึ้นขณะนั้นเรียกว่าโยนิโสมนสิการ เหตุแห่งกุศลธรรมทั้งปวง ทุกเหตุแม้ว่าเป็นอุปนิสัย ใน อดีต ก็ ถ้าว่าโดยปัจจัยนะ แต่เราบอกว่ามันจะเป็นโยนิโสมนสิการได้ยังไงในเมื่อเราไม่ได้คิด แต่ว่าเขาเป็นปัจจัยปัจจัยหนึ่งดังนั้นจึงทำให้ เราไม่เอามาคิดก็ได้แต่ว่าขอให้รู้ว่ากุศลที่เกิดขึ้น จะเป็นประโยชน์กับกุศลที่เกิดขึ้นในอนาคตให้เกิดง่ายขึ้น จึงจำเป็นต้องรู้ว่าเราจะมีความรู้ความเข้าใจนี้จะทำให้เรามีฉันทะในการเจริญกุศล นะ และก็ การพิจารณาเรื่องของกรรมและผลของกรรมและอริยสัจก็เป็นโยนิโสมนสิการที่เรียกว่าปัญญา ดังนั้นจึงทำให้แม้กระทั่งการพิจารณาว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาก็เป็น โยนิโสมนสิการ แต่ต้อง ดูก่อนว่าจิตของเรามีอะไรเป็นอารมณ์ที่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา มีสมมุติเป็นสมมุติบัญญัติเป็นอารมณ์หรือเปล่า หรือมี ภพ หรือสุคติเป็นอารมณ์ไหมในการที่เราพิจารณา หรือเรามีขันธ์ห้าเป็นอารมณ์ ดังนั้นความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาจึงจำเป็นต้องขึ้นอยู่กับวัตถุนะดังนั้นโยนิโสมนสิการนั่นคือขอให้เราได้ พยายามหาอุบายที่ทำให้ จิตของเราเป็นไปกับกุศลให้มากนะและอันสุดท้ายคือ การอยู่ใกล้กัลยาณมิตรก็คือการเสพคบการ จงรักภักดีการว่าง่ายการถือคำสอนหรือโอวาทเบื้องขวาและ การ เข้ามา ปรึกษา วางแผนลบเอาอาวุธเข้าไป นะแล้วก็ทำร้าย ใคร ทำร้ายตัวเองในลักษณะของคนพาลหรือผู้มีอิทธิพลนะ